สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ Hello day friend everyone is very happy นะคะ เราจะมาทำนะคะต้มตอนเช้านะคะ ต้มจืดไข่น้ำนะคะ ผักรวมนะคะ อันนี้เราเปิดไฟเลยนะคะ นี่นะคะ จะมีหมูเนื้อหมูนะคะ เราใส่ปรุงไปในนี้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเนื้อหมูนะคะ มีเนื้อหมูนะคะ อันนี้คือไข่ทอดนะคะ ไข่ทอดนะคะ ผักนะคะ เราใส่ไปแล้วนะคะ เนื้อหมูเราใส่ไปแล้วนะคะ มีเนื้อหมูนะคะ ผักเราทำน้ำซุปไว้แล้วนะคะ นี่เรารอให้ผักเขาเดือดนะคะ ให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ไข่โรยนะคะ ไข่โรยหน้านะคะ ให้เขาเดือดก่อนนะคะ อันนี้พอเดือดแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาผักนะคะ ใส่ลงไปนะคะ คือผักรวมนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ ใส่ไปจนน้ำเดือดนะคะ นี่นะคะ ใส่ต้นหอมทุกอย่างใส่ไปนะคะ ใส่ไปในนี้เลยนะคะ ใส่ไปนะคะ แล้วเราก็นี่นะคะ ต้มนะคะให้เขาเดือดนะคะ นี่นะคะ คนนะคะ ค่ะ ให้เขาเดือดค่ะ ไข่น้ำผักรวมนะคะ อันนี้คือไข่น้ำผักรวมนะคะ แล้วเราค่อยมาโรยไข่นะคะ ค่ะ มาโรยก็ให้เขาปิดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ตรงนี้นะคะ เครื่องปรุงในหม้อนี้เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เรารอให้ผักเขาเดือด เดือดและนิ่มนะคะ แล้วเราถึงจะใส่ไข่นะคะ ค่ะ ไข่น้ำผักรวมนะคะ ก็ขอให้เพื่อนนะคะ ได้รับชมนะคะ ได้รับทานนะคะ ในผักน้ำไข่รวมนี้นะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะโรยด้วยไข่นะคะ ไข่นี้ลงไปนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ขอให้เพื่อนได้รับชมนะคะ ไข่น้ำผักรวมนะคะ นี่ไข่น้ำผักรวมนะคะ ผักมันก็จะสุกเร็วนะคะ ผักก็จะสุกเร็วนะคะ ก็รอให้เดือดอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ก็กลับมากินไข่น้ำผักรวมกันนะคะ จะได้แบบตอนช่วงเช้าร้อนๆเป็นอาหารที่ร้อนๆนะคะ เราตักกินนะคะ ตักกินแล้วก็ให้เขาเดือดร้อนๆนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่าปรุงแต่งแล้วนะคะ ที่เป็นผักนะคะ ผักนิ่มๆนะคะ อันนี้นะคะจะสุกแล้วนะคะ ค่ะเขาจะร้อนอีกนิดนึงนะคะ ก็ ฟันก็จะขึ้นนะคะ ขึ้นมาแล้วก็หมายถึงว่าผักนี้สุกนะคะ แล้วก็ปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกเพื่อนทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการนะคะ ก็มาดูมารอชมนะคะ มารอรับทานนะคะ ไข่น้ำผักรวมนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเขาเดือดมานะคะ เราก็จะตักนะคะร้อนๆเลยนะคะ ผักน้ำไข่รวมนะคะ นี่นะคะ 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 ผัก ร้อนๆมาเลยเห็นไหมคะร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ไข่น้ำผักรวมนะคะ นี่จะเป็นไข่น้ำผักรวมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีเนื้อหมูเนื้อหมูต้องซอยนะคะ ซอยนะคะ แล้วใส่ลูกหัวหอมด้วยนะคะ นี่คือหัวหอมนะคะ นี่นะคะ ต้องใส่รวมนะคะ3อย่างนะคะ มี หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ เราก็ใส่ผักรวมนะคะ นี่นะคะ ไข่นะคะ แล้วก็ใส่โรยตรงหน้านะคะ ใส่โรยตรงหน้านะคะ ค่ะ นี่นะคะ อาหารง่ายๆนะคะ สุกเร็วนะคะ อาหารง่ายสุกเร็วกินอร่อยนะคะ เป็นมีวิตามินมากนะคะ มีวิตามินมากนะคะ นี่นะคะค่ะ นี่ก็คือหม้อนะคะที่เหลือนะคะเราก็จะเก็บไว้ นะคะ เก็บไว้นะคะช่วงต่อไปนะคะ นี่คือร้อนๆเลยนะคะร้อนๆเลยนะคะ เราก็ใส่ผักใส่ไข่ลงไปในนี้เลยนะคะค่ะนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ปิดแก๊สนะคะ สุกแล้วนะคะ ไข่รวมนะคะ ไข่นะคะค่ะ ต้มจืดไข่น้ำผักรวมนะคะ นี่นะคะ จะขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะร้อนๆนะคะ นี่ช่วงนี้นะคะ ก็น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยนะคะ ต้มจืดไข่น้ำผักรวมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าส้มนะคะ ค่ะบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ